ไปเจอร้านหมูกระทะเปิดใหม่มาค่ะ บรรยากาศนั่งกินชิวๆเหมือนอยู่ในทะเลเลย เมนูหมูกระทะยำส้มตำของทานเล่นเขาเด็ดมาก ซึ่งร้านนี้นะคะ มีชื่อว่า Tangtao21 ค่ะ ตั้งอยู่ที่ซอยรามอินทรา 21 ซึ่งร้านนี้นะคะจะไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ค่ะ เมนูเขาจะมีทั้งแบบเซตแล้วก็สั่งเป็นจานๆมีเมนูเนื้อด้วยนะคะ สามารถหยิบกระดาษบนโต๊ะมาติ๊กสั่งออเดอร์ได้เลยนะคะ ในระหว่างที่รออาหารมะพร้าวปั่นนมสดก็มาเสิร์ฟก่อน รสชาติเข้มข้นดีเลยค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะมี 2 ตัวเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะคล้ายสุกี้กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแต่วันนี้แพรจัดแบบเซตมาค่ะทั้งเซตเล็กเซตใหญ่ทุกเซตเขาจะมีชุดผักให้นะคะส่วนทางด้านนี้นะคะจะเป็นเมนูเนื้อสไลด์แล้วก็เมนูคอนโดที่แพรสั่งมาเพิ่มค่ะหนึ่งที่ให้ค่อนข้างเยอะเลย ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นเมนูข้าวพวกยำส้มตำแล้วก็ของทานเล่นที่สั่งมาค่ะ ส่วนเรื่องเตากับน้ำซุปนะคะ ที่ร้านจะใช้เป็นเตาถ่านไร้ควันและน้ำซุปเป็นเบสน้ำซุปไก่ค่ะ และพออาหารมาครบนะคะ นี่ก็เอามันหมูไปวางบนหัวกระทะก่อนเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มย่างของกันค่ะ กุ้งคือแกะเปลือกมาให้แล้วนะคะ ตัวค่อนข้างใหญ่ ส่วนเรื่องคุณภาพของอาหารในเซตนะคะ ก็ถือว่าสมราคาเลยค่ะ ของทะเลก็ใช้เป็นของสดไม่ใช่แช่แข็งนะคะ ส่วนผักนี่คือแพรไม่ได้สั่งเพิ่มเลยค่ะ เพราะว่าในเซตเขาให้มาค่อนข้างหลากหลายอยู่แล้วนะคะและสำหรับใครที่ชอบทานเนื้อนะคะ มาร้านนี้คือตอบโจทย์มากค่ะ ของที่ร้านจะใช้เป็นเนื้อโคขุนวากิว อย่างอันนี้นะคะเป็นเนื้อโจคารุบิและถ้าสั่งเนื้อนะคะเขาจะมีน้ำจิ้มพิเศษให้ด้วยค่ะ เป็นน้ำมันงาพริกไทยเกลือ ซึ่งเราก็จะเอาเนื้อที่ย่างนะคะ ลงไปจิ้มกินคู่กันเนื้อนุ่มมากค่ะ หรือจะเอามาจิ้มคู่กับน้ำจิ้มหมูกระทะที่เป็นน้ำจิ้มสุกี้ก็ได้นะคะ เนื้อนะคะเขาสไลด์มาเหมาะกับการย่างสุดๆค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเบคอนเราจะเอาไปย่างเกรียมๆแล้วก็จุ่มกับน้ำจิ้ม เบคอนกับกรอบรสชาติไม่เค็มนะคะ ส่วนอันนี้เป็นหมูสามชั้นย่างเราจะเอามาย่างแล้วโปะบนข้าวผัดเคยค่ะซึ่งตัวข้าวผัดเคยนะคะ จะมีกลิ่นหอมเหมือนกะปิแต่ไม่มีรสชาติเค็มค่ะ พอกินคู่กับหมูสามชั้นย่างกับกรอบราดน้ำจิ้มนิดนึงคือเข้ากันสุดๆ อีกหนึ่งเมนูที่แม่อยากแนะนำนะคะ แพรสั่งเป็นเกี๊ยวทอดเวียดนามค่ะ เสร็จแล้วเอาหมูสามชั้นย่างกรอบๆโปะลงไปราดน้ำจิ้มนิดนึงคือกรอบมากวันนี้นะคะแพรอยากให้ดูค่ะเป็นหมูสไลด์กับหมูหมักในจานหน้าตาคือดูดีมาก feel เป็นหมูสดหมักเองนะคะเวลากินนะคะแพรจะเอาหมูคลุกกับไข่ก่อนค่ะจากนั้นก็เอาไปย่างแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มแบบนี้ได้เลย ส่วนพวกเมนูซีฟู้ดนะคะเราก็จะเอาไปย่างให้พอสุกค่ะ เสร็จแล้วก็มากินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆได้เลยนะคะ และอีกจุดที่ชอบนะคะ คือน้ำซุปเขารสชาติดีมากค่ะเอาเส้นมาม่าลงไปลวกกินคู่กับน้ำจิ้มหรือจะซดเปล่าๆแบบนี้นะคะ คืออร่อยแล้วก็กลมกล่อมมากค่ะน้ำซุปเขาไม่เค็มสดแล้วนะคะ ไม่คันคอ ซึ่งถ้าใครเป็นสายหมูกระทะและชอบน้ำซุปเด็ดๆนะคะ แนะนำว่าต้องมากินของเจ้านี้เลยค่ะ ส่วนจานนี้นะคะ เป็นส้มตำปลาร้าค่ะ เส้นกรอบน้ำปลาร้านัวดีไม่เค็มมาก ส่วนยำเห็ดทอดคือเด็ดสุดเห็ดกรอบสุดๆเลยค่ะทุกคนยำนะคะ คือรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบเลยค่ะ ส่วนจานนี้นะคะ เป็นยำผักบุ้งกรอบ ซึ่งส่วนตัวนะคะแพรว่าเมนูทอดๆของเขานะคะ กรอบอร่อยทุกตัวเลยค่ะ อย่างข้าวโพดทอดก็คือกรอบทุกคำเพื่อนๆลองไปทานกันดูนะคะ ร้านนี้เปิดตั้งแต่4โมงเย็นถึง5ทุ่มเลย